ขอบคุณครับมากันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแม้ว่าจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับแต่ว่าสตาฟโค้ชนั้นได้ฝึกซ้อมในเรื่องของการลุกให้เร็วรวมทั้งระบบทีมก่อนเกมที่จะพบกับอินเดียในวันพรุ่งนี้ครับ หลังจากที่จบการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกของวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน 19 ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 18 ที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งทีมนักตบเยาวชนสาวไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดและไม่เสียเซต ผ่านเข้าสู่รอบ 2 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะของอันดับ 1 สาย A ทำให้ทีมไทยจะได้อยู่ร่วมสาย E กับรองแชมป์เก่าอย่างญี่ปุ่น อินเดียและเวียดนามอันดับ 2 ของสายเดียวกับทีมไทย โดยล่าสุดโค้ชชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้สอนทีมหญิงไทยได้นำผู้เล่นลงฝึกซ้อมที่ MCC Hall เดอะมอลล์นครราชสีมาตามโปรแกรมที่เจ้าภาพจัดให้ซึ่งเน้นไปที่ระบบการเล่นบอลโต้กลับเร็วและการเคลื่อนตัวรับเสิร์ฟและรับบอลตบ ขณะที่ผู้เล่นในเกมรอบ 2 น่าจะใช้ชุดใหญ่ลงสนามก่อนและค่อยสลับเอาชุด 2 ลงเล่นในเซตต่อไปเพื่อเป็นการเก็บทีเด็ดของทีมไทยเอาไว้ไม่ให้คู่แข่งในรอบต่อไปได้เห็น
ส่วนกับอินเดียเนี่ยคิดว่าเราก็คง เล่นไปตามกระบวนการของเรานะครับเพราะว่าผมจากที่ผมดูแล้วเนี่ยอินเดียหนึ่งคือ มีผู้เล่นที่สูงใหญ่จริงแต่ว่า ทักษะ skill ยังไม่ค่อยดีนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็ยังผมคิดว่ายังคงไม่อยากให้เล่นเต็มที่ในเต็มที่ในที่นี้คือหมายความว่าแผนการเล่นน่ะเราอาจจะต้องเก็บบางอย่างไว้เพราะว่าเชื่อว่าวันที่เราเล่นกับอินเดียเนี่ยญี่ปุ่นเองเกาหลีเองจีนเองก็คงต้องมานั่งเก็บข้อมูลว่า เรามีแผนการเล่นแบบไหนนะฮะคิดว่าก็คงจะต้องกักกักไว้บ้างอะไรพวกนี้เพราะว่าเพื่อที่ว่าวันที่เล่นกับญี่ปุ่นเราจะมีอาวุธที่เล่นกับเขานะฮะครับ
สำหรับเกมรอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้าย ทีมเยาวชนสาวไทยอยู่ในสาย E โดยจะลงเล่นเกมแรกพบกับทีมอินเดียในวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกาที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์จังหวัดนครราชสีมา ส่วนโปรแกรมการแข่งขันคู่อื่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกับทีมไทย คู่แรกญี่ปุ่นพบกับเวียดนามจีนแชมป์ 11 สมัยพบกับไต้หวันและเกาหลีใต้พบกับคาซัคสถานซึ่งคู่แรกจะเริ่มแข่งขันในเวลา 11:30 น. Manit Phoomphaiboon ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน